พร้อมห้าสี่
มาแล้วประธานมา
แหมแกไปซื้อถึงภูเก็ต
แม่งแค่ร้อยหกสิบ
ห้า
นานเลย
ไปนะ
เจ็ดสิบเก้าบาท
สี่ชั่วโมงหอย
ถ้าแถมถุงก็ได้ใครซื้อผมแถมถุง เขาได้ผมแถมถุง นะมาร์คเปิดเสียงนี้ได้เสียง ฮะ ไม่เปิดรีโมท
ขาขาแล้วคนจะแล้วไงแต่นาคนรู้สำรสคือเธอน้ำมันจากเธอไม่ได้ฟิลแบกเธอเขาก็อีกแฟนแต่พออีกครั้งกี่ครั้งก็ยังไม่ใช่อยู่ได้อีกเนื้อก็ถูกลงอีกเนื้อก็ถูกรับยังบอกไม่ใช่ในข่าวที่ชัดแจ้งที่ใจได้คิดยิ่งคิดยิ่งมากว่าฉันยังมีคุยยังคุยกับเขาอยู่บ้าง จริงจริงฉันไม่รู้คำของเธอ ไม่ได้เฟซไม่ได้แม่เชื่อเธอ แต่ตัวเองทุกครั้งมีอาการ แล้วจะให้เธอยังไงถึงจะเชื่อเรา กล้ากลับไปหาเขาหรือเปล่าไปกับฉัน ไม่อยู่ห่าง กลับไปหาเขาแล้วบอก บอกว่าเรารักกันจำได้ไหม I got for you กล้าพอไหมที่จะทำแบบนี้
เยอะเฮ้อเฮ้อเฮ้อเออ
กลับไปหาเขาหรือเปล่าไปกับฉัน
เชอะเฮ้อเฮ้อเฮ้อ
บอกบอกว่าเธอไม่รักเขาจบกันแล้ว
เจ้าเฮ้อเฮ้อ
ทำให้ฉันหน่อยได้ไหม
เออ
ฉันไม่คิดไม่กล้าว่าฉันไม่กล้าเลยฉันว่าคนเป็นเขาเขาไม่น่าคุยเมื่อไหร่ก็ให้ได้เมื่อไหร่ก็ว่าได้แต่ฉันเพื่อนฉันเพื่อนเพื่อนไม่เธอเชื่อที่มือถือเขาเป็นไม่มีเบลเขาเขาลงทุกอย่างหมดไม่เหลือเพราะว่ารักจะรักเธอเขาได้มันน่าจะรักจะรักจะรักตลอดได้ จริงจริงฉันไม่รู้คำของเธอ ไม่ได้เฟซไม่ได้แม่เชื่อเธอ ตัวเองทุกครั้งมีอาการ กล้ากลับไปหาเขาหรือเปล่า
ไปกับฉันเออเจ้าเฮ้อเฮ้อ
บอก
เสื้อเขียวอะไปยุ่งอะไรเขา
รักกันจำได้ไหม I got for you
เฮ้ยนี่มันหน่วยเอฟเฟกต์นี่หว่าไปเสนอหน้าได้ไงวะ
สั่งคัดด่วนคัดด่วน
คัดเลยคัด
กล้ากลับไปหาเขาหรือเปล่าไปไปย้ำกลับไปย้ำคำที่บอก บอกว่าเธอไม่รักเขาจบกันแล้ว ทำให้ฉันหน่อยได้ไหม กล้ากลับไปหา กลับไปหา กล้าพอไหมที่จะท แบบนี้ กล้ากลับไปหาเขาหรือเปล่ากลับไปย้ำ กลับไปย้ำคำที่บอกบอกว่าเธอไม่รักเขาจบกันแล้ว ทำให้ฉันหน่อยได้ไหม
วิ
อะไรตัว ไอตัวแม่งถุงมัดคอตอะไรเนี่ย
วเอาตบมือหน่อยตบมือหน่อย